สวัสดีค่ะ ไข่เค็มบ้านสมุนไพรจิดาภา วันนี้พามาดู background ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลกำลังจัดทำต้นคริสต์มาสอยู่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ บันทึกไว้ก่อนเลยนะคะ แล้ววันนี้ไข่เค็มบ้านสมุนไพรจิดาภาก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าไข่เค็มพอกด้วยสมุนไพร แต่ทางร้านตั้งชื่อว่าไข่เค็มอินเตอร์ อินเตอร์ตรงไหนนะคะ อินเตอร์ตรงที่ว่าเรามีการ wrap ฟองต่อฟอง แล้วก็ได้นำสมุนไพร 3 ชนิดเข้าไปเป็นส่วนผสมของดินสอพอง ได้แก่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ทำให้ไข่เค็มของเราเนี่ยอร่อยไม่เค็มมากแล้วก็ไม่คาวด้วยค่ะ แถมยังได้สมุนไพรไทยด้วยนะคะ รสชาติเข้าถึงไข่แดงด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจใกล้ๆนะคะ แพ็กเกจแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการออกบูธนะคะ การออกบูธลูกค้าซื้อไปเป็นของฝากได้เลยนะคะ เพราะว่ามองเห็นถึงสินค้าด้านในค่ะ ว่ามีกี่ฟอง ของทางร้านบรรจุ 5 ฟองนะคะ ราคาปลีกอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ใช้ไข่เป็ดสดจากฟาร์มนะคะ ที่ได้คุณภาพ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยทุกฟองแน่นอนเลยค่ะ นอกจากบรรจุแบบถุงจีบ ก็ยังมีแบบกล่องด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าแบบกล่องนี้จะเป็นแบบไหน ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือแบบกล่อง ตัวหนังสืออาจจะกลับด้านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรูปลงในคลิปวิดีโออีกทีหนึ่ง จะมีวิธีการต้ม การดาว แล้วก็วันที่วันผลิตค่ะ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน มีการแรปเหมือนกันค่ะ ในกล่องนี้บรรจุ 5 ฟอง ราคาปลีกอยู่ที่ 55 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจตีแบรนด์เป็นของตนเองได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีรับตีแบรนด์ค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ แถมยังได้ artwork เป็นชื่อตัวเองด้วยค่ะ รับรองเลยค่ะว่า ราคากันเองแน่นอนเลยค่ะ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือสามารถดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ของทางร้านได้ในเว็บไซต์บ้านสมุนไพรจิดาภาค่ะ เราจะมีเบอร์โทรเว็บไซต์อยู่ในใต้คลิปให้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแล้วยังมี เป็นลักษณะการพอกใบเตยด้วยนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสไข่เค็ม แล้วก็ไข่แดงผงด้วยค่ะ ราคานี้กันเองมากๆเลยนะคะ แต่ละลายผลิตแต่ละวันเราจะทำไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าจะสั่งเพื่อรับไปขายถูกแน่นอน แต่ว่าลูกค้าต้องแจ้งล่วงหน้าประมาณ 2-3 วันนะคะ บางรายการอาจจะใช้เวลาไม่เยอะ หรือไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้ค่ะ ที่เบอร์มือถือ 0619565459 ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ